ชะยาสะนากะตาพุทธา เฉตวามารังสวาหะนัง จตุสัจจาสะพัง ระสังเยปิวังสุนะราสภา ตัณหังกะราทะโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัทธะเกเตมุนิสสราสีเสปติฏฐิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิจโรจะเน สังโฆปติฏฐิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทิคเนโกทัญโย ปิฏฐิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเนสะวะเนไมหังอาสุงอา อานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโต ปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะภังกโรนิสันโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะ วาทะโกโสไมหัง วะทะเนนิจจังปติฏฐิสิคุณากโรปุณโณอังคุริมานโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานะราเตติระกามะมะสีสาสีติมหาเทราชิ วิชิตาวินะสาวกา สาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชรันตาสีระเตเชนะอังคะมังเคสุ สันทิตา ตะ ระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตะกังทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุริมาระกัง ขันธโมปะระปะริตัญจะอาชานะพิยสุกตังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินานานวระสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตะปิตาทะ สัญชาตาพาหิรัตยัตตุปัทถวาอเสสาวินาชังยันตุอนันชิ อนันตชินะ เตชะสาวะสโตเมสะ กิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเรสทาปาเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชุติปัฏฐโวธรรมานุภาเวนะ ชิ ชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัมมานุภาเวนะปาริโตจะรามิชินะปัญชเรติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคราชเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังครานิมาราติเรกะมะพิชุติสตะสัพพะตติงโครัมปนาละกะวะมัคคะมะ ทัตทะยักขังขันตีสุนันทวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานินาราคิริง ชาคะชาวรังอติมัตตะภูตังทาวคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิอุคิตะ ขักขมะหิตัทธะสุธานุรันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมาระวันตัง อิทธิพีสังคตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิ กัตตวานะกัตถมุทะรังอิวะคัพภีนียากินจายะทุทธวะจนังชนะกายากายะมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะ วาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนังอธิ อติอันทภูตังปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิอันโทปะนันทภู ชะคังวิภูทังมหิทธิงปุเตนะเถระภุชะเคนะทะ มาปะยันโตอิ ทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิทุกขาหะทิภิกขุชะเคนะสุทัต ถะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภะภากาพิธานัง ภานาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคาถาโยวาจาจะโนทินะทิเนสารเตมทันทีหิตวานะเนกะวิวิธินาทิจุปัฏฐวานิเมาขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโยมหากรุณา นิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางภูเลตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชะมังคะ ชยมังครังชะยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชะยัสสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปะโมทติ สุข ทุนักขตังสุมังครังสุปภาตัง สุหุทิตังสุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรัมมะจาริสุ ปะทิ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะ ทีตีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวาระพันทัตเต ปะทักขิเน ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเประคะเลโพธิคะเล ตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภูภวันเตปูชิตา โสตถิงกโรน เตถะวิหารมันทะเรเถราจะมัจฉา นะวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสาคิ นิคะมาจะอิสราสัน สัปปานะภูตาสุ ขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปะปาติกานียานิกังธัมมวรังปติตะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธาจะ ปุคครา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมหิรักขตุธัมสัมธัมโมสัมเปปิธัมมจาริโนวุฒิง สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตสะปะสันนาโหหิสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทารังปวัชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา พยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิสิทธิยาทานังปะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปภัป ปัตตาปัจเจกานันจะยังพะรังอะระหันตายันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ